สวยเรียบหรูดูดีต่อไปเพิ่มเพียงแปดพินเท่านั้น สู้กันนานหน่อยอะ ปลาไอ้นี่ใส่มันเลือดไม่ลด ฮึบ เออ มาดิ มาดิเฮ้ยโอ้ย อยู่ไหนวะ มาดิ มาดิมาดิ หลบล็อกหลบ อืมอืมชนกำแพงได้ปะล่ะ อ่าชนกำแพงไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เฮ้ยโอ้ยไอ้นั่นมา เอ้ย นี่ไง นี่ไง เฮ้ยลบนี่ไง เฮ้ยมันมาแล้ว นี่ไงล่ะ โอ้โหรีโหลดกระสุน สู้ไงวะเนี่ย เฮ้ยชึบ เฮ้ยชึบ โอ้โหรีโหลด โอ้โห เฮ้ยลบ เฮ้ยปาเลย เฮ้ยอึบ แช็กกระสุน ยิง ทางนี้ดิ มาเลย ลบ มันมันตายยากตายเย็นอย่างงี้วะเนี่ย มาเลย ชึบ โอ้ยอย่า โอ้ย เพื่อนมันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไปไปไป